วิน้องหรอ
ท็อปท็อปท็อป ท็อปใจเย็น
One enemy remaining.
ฝั่งนู้นมี rank Im rank ไดแล้วก็ rank Plat
เฮ้ย
แล้วมี rank Gold สองตัว
รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
บุลเลตบุลเลตบุลเลต
เออ
คิ
เฮ้ยแต่ Cypher มันตึงนะ
ดว่ามี คิดว่ามีเคล็ดลับ
พี่รู้ได้ไง
Cypher ตึง Yoru ตึงเอ้ยไม่ใช่ Yoru ไอ Sova ตึง
เราอ้าวเราเจนี่คือคนไหนเหรอคะใช่ปาล์มหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ตนี่ top
Reloading. Enemy spotted B. Reloading.
ระเบิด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  รอรอรอใกล้มีใกล้มี
เราแป๊บนึง
Placing sentry. Reload.
โอ้โห
Placing
CT CT
Reloading. One enemy remaining.
ตัวนี้เอโบ
เลือดเหลือห้าเลือดเหลือห้า
แต่ไปยองเลยพี่
ใคร
ไม่หยองไม่หยองแล้วพี่พีคด้วยแล้วพี่พีคด้วยมาดี มาดีมาดี
แน่จริงพี่เข้าไปดิ
Reloading.
ฮะตาย
เข้าไป เข้าไปดูดิคอนเทนต์
ตายดิ อู้อู้นี่ไงนี่ไง
<laughs> นี่แล้วในนาไปก่อนหนึ่ง
เออ
สวยนะ ครับ
ใน market มันมีแต่มีดอะไรไม่รู้
น้องมีทฤษฎี
ว่า
น้องคิดว่าใน market มันต้องเปิดกลางคืนถึงจะได้ของดี
อ๋อไม่จริง
เอา
โคต้าโคต้า
ว่าน้องเปิดกลางคืนก็ได้ของดีนะ
โอเค เมื่อกี้อะไรอะ นี่ไงยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
ยิงไปแล้วใช่ไหมกล้องนะ
กล้อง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 ยิงไปแล้ว
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยไฟไฟ
Blocking sight.
อยู่ back site ค่ะเห็นใช่ปะ
Turret out. Eyes down. Alarm bot out.
สวยน้อง น้องรอพี่น้องรอพี่
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
ไปใช้
เอลโบ
น้องน้องพี่พร้อม พี่เปล่า
One enemy remaining.
กล้อง CT ค่ะ CT
หายไปไหนอะ
ลุมเลยลุมเลยลุมเลย
กินข้าว
สวยอ่ะ
ให้บอกให้ไปกินข้าวไงน้องชาย
พี่กองจัดดิ พี่กอง
เดี๋ยวยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เปิดมาเลยเปิดมาเลย
อย่า
น้อง
แล้วนี่จี้ผมมาเต็มบอกเลย
เฮ้ยรอ
แล้วผมไม่สน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่สนอะไรเลยตอนเนี้ย
ว่ากลับมาไม่อู้
เจนเจนเจน
แล้ว Cypher กูหลับแล้ว Cypher กูหลับ Cypher Cypher wake up
What the hell
Eyes down.
What the hell Cypher wake up
อ่า
แฟรงค์ ไซเฟอร์ โยโรแฟรงค์
One enemy remaining.
แฟนนาย รู้เรื่อง
Yikes.
โอ้
That sucks.
นี่ไง
คม
ผม
ไม่สิ
ว่ากดก่อนนะ
โอเค เอ้ยน้องน้องมีแผนน้องต้องไปตามแผนน้องก่อนนะ
โอเค โอเค
รอน้องแป๊บนึงนะคะ
แล้วพี่ไม่มีแผน แล้วพี่แบบพี่เล่นแบบพี่บ้าพี่ใส่สูตร
ด่านนี้ค่อนข้างชอบเล่นแบบไวเบอร์มากเลย
Enemy
โอเคพอเลยค่ะพอเลย
แหละ
Enemy kill.
Back site
Planted spike.
เฮ้ยน้องแหละ อยู่
ท็อปท็อปท็อป
นี้
ท็อปใจเย็น
เฮ้ย
One enemy remaining.
แล้วแม่งยิงไม่โดน
แล้ว แล้วกูรอด แล้วกูรอด
สอง ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน แล้วเมื่อกี้อยู่จอยท็อป ไอ้เหี้ยสองคนตั้ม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 ผมเคลียร์ห้องน้ำให้ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นจนฝั่งนู้นจนแต่มันมีปืน
ได้ละ ไม่พี่ก็เคลียร์ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ก็ได้
เฮ้ยมันดักมันดัก นี่ไง ซ้ายใกล้ตัวนึง
Duck.
ตรงกล่องเขียว
Cutting their vision.
มี timing
Reloading.
เควิน I think
มาทาง
CT CT
หนูพิษไปได้นะ ไม่ต้องพีคก็ได้ค่ะอันตรายเกิน
ใช่ค่ะ What the
smoke smoke อยู่ smoke เลย
One enemy remaining.
CT ป่ะตัวนี้โอเคห้องน้ำ
ที่
Last player standing.
สวยเก็บปืนด้านในให้หน่อยได้ปะในแรมอ่ะในแรมในแรมในแรมเก็บปืนได้
สวยค่ะ
ไหนอะ
ไม่ทันแล้ว
A A A เอ้ยเดี๋ยวกันนะ อาจจะ A
ดี อยู่ pushing
โอเคเฟรก
Blocking sight. Spike planted.
อุ้ย
One enemy remaining.
นี่ low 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 Cypher low ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Last player standing.
ไม่เอาหรือยังสวย
เออ เราไม่เคยแพ้ปืนพก
<laughs>
นี่
แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็แบบว่าพี่ก็ตัดไป3
เอาเรื่องเอาเรื่อง
บูชาบูชา
ชาบู
ผมอยู่พันท้ายอ่ะ
ค่ะ
บางแสนบางแสนมันแค่ไปถึง10 นาทีที่พี่จะไป
จบ
เออ
เอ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 ทีนี้มาเอทีนี้มาเอ
จบแล้วพี่
จริงจริงหรือหลอก หนูเล่นในฮอลหนูตัดสวยแล้วหนูวิ่งหนีออกมาเร็ว
จริงครับจริงจริงได้ครับได้ได้ได้โอเคโอเค
หนูวิ่งหนีออกมาเร็ว แล้วเดี๋ยวพี่ซ้อนแบบ The Flash
มีคนกระโดดมีคนกระโดดมีคนกระโดด
แล้วพี่ยิงแบบไม่หยุด
พี่เก่งมากโอเคพี่
แล้วช่วยพี่ด้วยสิ
ขอโทษขอโทษ น้องโล
Spike down A.
น้องเสียใจ น้องเสียใจ
ไม่เป็นไร
One enemy remaining.
ไม่เป็นไรหนูเก็บปืนแล้วหนูไปค้างกับตุ้ย ฆ่ามันแทนพี่ที โอ้
สวย
Looks like I was
ได้
น้องเสียใจ
ไม่
Reloading.
น้องเสียใจอุ้ยปืนสวย
เป็นไร
ขอบใจจริงๆลงทุนหน่อยน้อง
น่าจะบีค่ะ บีใช่ไหม
ยัง มาแล้วมาแล้ว
ใช่บี
พี่โอ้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 
เข้าไซด์เข้าไซด์
เฮ้ยมันอยู่ใน
อุ้ยเพียบเลย อุ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยไม่ตาย
หมด
ว้าย
Yeah
ดิ้งหัวไม่ตาย
yes
บ้า
พี่วะ ตีเอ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 
จ้ะ
เฮ้ยเกือบเอาชีวิตไม่ได้
อุ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปเอไปเอเว้ย
ก็กลัวก็กลัว
ชีวิตเกือบจะหาไม่ ไปเร็ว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 
Here.
จริงจริง
Got him. Blocking sight.
Spike down A. One enemy remaining.
แล้วบอกเลยว่ายับ
ไอ้ซาน
แล้วก็ยิงซ้ำ
เอปะทอง
ทำเป็นเล่นไปพี่ขอแฟนที่บ้านหรือยัง
อุ้ยไม่มีดิ
ว้าย
เฮ้ย
เศร้าเลย
จริงหรือเปล่า
ว้าย เศร้า อย่าเล่นมุกงี้นี่ไม่ชอบเลยรู้สึกเศร้า
ไซเฟอร์ไม่หยิงมันนะ
มันตัวปลอม อุ้ยชิบหายกูตาย
Reloading.
ไปดาว
Spike down B.
อย่าเพิ่งพลิกอย่าเพิ่งพลิก
อยู่ B long B long B long
โอเคบีลองตาม
อุ้ย
เกลียดปริมมากเลย อยู่ตรงเนี้ยการเด้น การเด้นการเด้น
ลอง
เอากี่เม็ดอะ
มี Spectre ใช่ไหมเมื่อกี้
เอากี่เม็ด ถามแค่เนี้ย
ห้า มันไม่สองตัวนะ
One enemy remaining.
น้องอยู่ใกล้พี่น้องอยู่ใกล้พี่ ลอง
เคพี่ใจเย็น
ไม่ต้องพี่เป็นเบ้าอยู่
ไหนอยู่ไหน
ลอง
ไหนวะ
มันเดินมาแล้ว
มานี่
แล้วน้องอยู่ไหน
โอ้แล้วกูจะเท่
น้อง น้อง
ที่อยู่แล้วไซเฟอร์มึงเนี่ย
ใจเย็น
โอนมาเลย100
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยมันจะเอากลับเหรอ
เปลี่ยนจากคำขอโทษเป็นการโอนเหรอ
มาดิแล้วกูโดดด้วย
เฮ้ยน้องถอยมาน้องถอยมาพี่ดึงคอเสื้อ
โอ้โหแล้วแฟด
มาค่ะว้ามาว้ามา
แล้วกู พี่ดึงแรงไปผมตายเลย
ไม่
มึงโดนหัวได้ไงวะ
มันลากเป้ามา
เชี่ยพี่
โยโรโร
พี่กระชากผมแบบผมหายใจไม่ออกเมื่อกี้ตายเลย
ไป
แล้วมันเอาไปแล้ว
เราไม่ยิง
สวย เอา
อันตีเมต
นี่
เอา
เราก็คบกันดี
โอ้ nice try bro ท็อปไอ้ท็อปเราตัดปืนเลยหน้าเลย
เหมือนจะมา B
สเปรย์ B
B ใช่ไหม
B B pushing
Bomb grenade out.
Rotate
ไป
อ้าวมีตัวเข้า
พี่
ให้พี่กล่องจัดการเลย
โซโล่อะไรปะ
Planting A planting A
Spike planted.
แล้วกูหลุด โวย
หลุดนี่คือ
เน็ตอะดิ
Cutting their vision.
เรียบร้อย สวยหนูหลบหนูหลบ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
Bathroom bathroom bathroom
นี่แล้วกูเอาให้
One enemy remaining.
Shower shower
ห้องน้ำห้องน้
Placing sentry. Last player standing.
โอ้ โอ้
โอ้ชีวิตเกือบจะหาไม่
แล้วบอกเลยว่าน้องเบนทำให้พี่ภาคภูมิใจ
เย้
Defenders win.
เย้
ทำไมรู้สึกแบบว่า
ท็อปเมื่อกี้พี่ยิงหัวไซเฟอร์อย่างคมแล้วทำไมพี่โดนเลส
แลมันเก็บสองเลยเว้ยพี่ไปยืนซ้อนกับเลน่าใช่ไหม
ตบหัวแตกเหรอวะ ใช่ใช่